วัสดีค่ะ เช้านี้ Morning วันจันทร์นะคะ เอาสิ่งดีๆมาฝาก ตื่นเช้ามาวันนี้คันไปหมดเลยไม่รู้แพ้อะไรแพ้ฝุ่นหรือแพ้อะไรไม่รู้นะคะ ก็วันนี้เรามารีวิวตัวนี้ค่ะ Dararin ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นโลชั่นที่มี เอ เอส เอ แล้วก็เป็นตัวที่กำลังนิยมอยู่ในตอตอขนาดนี้นะคะ เมื่อวานโดนคะแนนคะแนนละเมิดไปสาม วันนี้ต้องระมัดระวังในการใช้รูปประโยค เนื้อเจลจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนื้อใสนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทาเช้าเย็นแล้วถ้าใครทาใช้กันแดดอยู่ก็ผสมกับกันแดดได้เลยนะ เอาตัวนี้ลงก่อนนะคะ แล้วเอากันแดดลง ส่วนหมอไม่มีกันแดด มีแต่ตัวบำรุง เดี๋ยวหมอก็ชอบใช้ตัวเดียว ไม่ได้ชอบใช้พร่ำเพรื่อกลิ่นมันก็จะแบบยาๆนิดนึงอ่ะ เหมือนกลิ่นแบบเคมีภัณฑ์นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวปักไว้ให้ที่ตะกร้า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ